สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะ ตอนนี้ก็กำลัง ตั้งนั่งร้านนะครับ แอดก็กำลังขนอิฐบล็อกนะครับไป ใส่ขานั่งร้านนะ FC
กระดอขึ้นให้เขาบัดนี้กำลังใส่หลายกระดอนะ นั่นน่ะกระดอนั่นน่ะ เห็นเขาลงแยกว่า ก็จะไปบอกตรงนะกระดอกระดอแล้วก็เลี้ยวตัว
นี่พี่เมฆเจ้านะมาพี่
ม่วนเลยเป็นเจ็บสุดท้ายนะ
เอาอีบล็อกมาหน่อยเบ้ มาไทยบ้านมาหน่อยเบ้ไทยบ้านเอามาสองก้อน อิฐบล็อกมาสองก้อน
ไม่ได้กินข้าวไทยบ้านไป ไปลองขานั่งร้าน
ว่ามึงอย่าพูดคือเรากูเสียว กูเสียวมึงโยกแห้ง
โอ้
เย็นโยกปากปากอยู่
สวยงามมากเลยนะภาพนี้เนาะ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือลงสีนะคะ นี่ค่ะก็กำลังนะคะ ติดตั้งนะนั่งร้านเนาะให้ช่างนะคะเพื่อที่จะ ลงสีนะคะ ทีม YouTube ของเราก็ช่วยนะ กำลังตั้งนั่งร้านนะคะ ใกล้จะเนาะอันนี้ก็แม่นลงสีไป ก็ถือว่าเราต้องอยู่ไกลนะก็ นี่ค่ะก็มาอัปเดตเนาะภาษาก็เพิ่งจะได้มานะคะ นานแล้วนะที่ไม่ได้เข้ามาจำปาดงนะคะ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเลยเนาะ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวนะคะ
ครับ
<laughs> อืม
นี่แล้วว่าจังซี่ละย่ำจอนะ
อืม
มีคนขักมึงนี่ภาษาแม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
ภาษา อีหลีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เบิ่งตลอด
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่เบิ่งตลอดเลย
จ้ะ
อยู่ผู้ไหน
บ่ค่อยได้มาอันมาจะเกี่ยวข้าวแล้วจังว่าก็มาน้ำเพิ่นมื้อนี้
บ่อยู่สวีเดน
แม่นบ่โอ้
โอ้โห
นะก็มี FC นะมาจากสวีเดนเนาะเห็นภาษานะคะ ก็จำได้นะก็มาขอกอดภาษานะคะ
เอาฟังนั่นละเอา
ก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องกลับแล้วนะคะเนาะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะองค์ปู่สวยสง่านะคะงามมากนะคะ เดี๋ยว รอดูตอนลงสีเสร็จนะคะ
นั่นเนาะ
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
เสือกให้แน่น่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นี่นั่นอยู่บ่ได้ มาทำมันมียินมา เกิดอะไรมา เดี๋ยวมาทางน้ำปล่อยที่เราผมคนละทาง เชือกมาก่อนเชือกมาก่อน เชือกมาก่อนนะครับ เชือกเยอะเส้นหนังนะเป็นไรไงมาเลย ไปใจเหมือนแล้วน้องเขาบอก
ตัวใหม่ตัวใหม่ที่ผมเป็นได้
มองเขาครับ มันก็ต้องใส่ที่เรา
เอาดีกว่า เขายังไม่ได้แล้วก็ยังไปเคาะทำไมได้ทำที่ได้เลย
ใส่แล้วออกอยู่ครับ ขอ
มาลุกไป
นั่งร้านมาอดิศรคอตอครับ ผมไม่ได้มีคอตอนั่งร้านครับ
ก็ต่อนั่งร้าน
ที่อันครับ ทางนี้ว่ามีนะ เอาสองขอตรงนี้ ว่ามัน มาที่เรียกกันไหม เอาความตีเลยครับ มันใจบาดเลย เปียกมัน
บ้านกันมาก
มันจะเดินอยู่แล้ว ขามันโกง
รถ
เหลือหน่อยนึงนะ
เออยังไปก็ต้องไป
ใส่เสื้อเขามาให้ว่าหันนี่
จับฟังนี่นะ
มัดตัวนั้นใส่ถึงกับตัวนี้ไว้ เขาไว้ที่ละ เขามาให้เจ้ามัด
ตอนนี้ว่าเรื่องอะไรครับ
เดี๋ยวข้างในเยอะมากตัว
กัดได้
ฮะ
กัดได้อยู่วะ อย่ามันลง
วางก่อนพาดไปข้างหลังพี่อ่ะพาดไปข้างหลังพี่อ่ะไปข้างบนน่ะพาดไปข้างบนนั่นแหละ
ตาพานโด ช่วยกันขนนั่งร้านนะคะขึ้นมาประกอบนะคะ
เอียงไปทางนี้เนาะ
ก็เป็นการเตรียมสแตนบายไว้นะคะ
เอียงลงทาง
เพื่อที่จะเอาไว้ให้กับทีมงาน
กลางเลย
ทีมงานปั้นปูนนะคะ เอาไว้ได้ ดำเนินงานนะคะทำงาน ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ
เราต้อง
เอาไปนั่นคือหนูว่าออกไปเลยหันมาหาเจ้าของก็ได้ทั้งนั้นน่ะ
ลงไปเคาะก่อนครับ
เอาให้เสือนับให้เสือนับดู
เอาเกี่ยวมากเป็นยัง ว่างเราเกี่ยวมาก สวยเด้ แม่ด้านทางนี้
น้ำมาวาง เยี่ยมขอตะเกียบหน่อย
ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวท่านใหญ่น่ะ
อย่าออกแห้งคุกนะคุกมันเสียบก็ได้แล้ว
ใช่แต่เว้ย
เดี๋ยวเฮ็ดเองเย็น
ได้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะมั้ง
นำก็ได้เลย
ยัง
มันเกียบนอน
ฮะ
ยังดูเดี๋ยวจะเป็น
ก็เราบอก หาตัวนี่เลย
ไปเที่ยวแล้วนะ เอาก่อน หนาว
หนาวยังก้อนยังเนี่ย ยังงอนวะตั้ง ออกก้อนเหรอ
เนี่ย
ยังคือเหงา ตั้งมีห้อนจะตายเลย
ก็ฝากกดไลค์ชมคลิปให้กับช่อง adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นี่แม่มัดได้นี่ไหม